มาติดตามสารคดีชุดโลกร้อนนะครับวันนี้เรายังติดตามการทำงานของนักวิจัยที่ติดตามการเปลี่ยนแปลงของแนวปะการังที่เกาะราชาใหญ่จังหวัดภูเก็ตที่นั่นนักวิจัยลงไปศึกษามาแล้วกว่า แปด ปีและกำลังขยายผลขยายพื้นที่การศึกษาวิจัยเพื่อให้ได้ข้อมูลครอบคลุมทั้งทิศตะวันออกและตะวันตกของเกาะภายใต้ความร่วมมือของทุกฝ่ายที่สนใจหาทางแก้ปัญหาปะการังฟอกขาวที่นั่น คณะนักวิจัยจากศูนย์ความรู้เฉพาะด้านนิเวศวิทยาพยากรณ์และการจัดการมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์กำลังปักหมุดใต้น้ำเพื่อเตรียมติดตั้งอุปกรณ์สำหรับตรวจวัดการเปลี่ยนแปลงของแนวปะการังที่อ่าวปะตกเกาะราชาใหญ่จังหวัดภูเก็ตซึ่งเป็นการขยายงานวิจัยจากทิศใต้ของเกาะที่หันหน้าสู่ทะเลมายังทิศตะวันตกของเกาะที่หันหน้าเข้าหาจังหวัดภูเก็ต ที่นี่ทีมนักวิจัยจะติดตั้งสถานีตรวจวัดอากาศอัตโนมัติระบบเครือข่ายเซ็นเซอร์ที่ตรวจวัดการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิน้ำทะเลที่มีความละเอียดถึง สี่ จุดทศนิยมรวมทั้งจะมีการติดตั้งกล้องถ่ายภาพเคลื่อนไหวบริเวณแนวปะการังที่ศึกษาติดตั้งกล้องถ่ายภาพบนบกที่ส่งข้อมูลแบบเรียลไทม์ซึ่งรายงานสภาพอากาศอุณหภูมิความเข้มของแสง ยู วี ที่หน้าหาดแห่งนี้เพื่อเป็นฐานข้อมูลสำหรับงานวิจัยในระยะต่อไปด้วย
ทำอีกสักสองสามปีเราก็มีข้อมูลเป็นสิบปีนะครับก็น่าจะคุยเรื่องของ climate ของที่นี่ได้แล้วว่ามันมันเป็นยังไงมันเปลี่ยนแปลงแค่ไหนยังไงแต่ที่เราเห็นชัดก็คือปีที่ปะการังฟอกขาวที่นี่ที่หนักๆเนี่ย ฝนเนี่ยมัน late ไปหนึ่งเดือนนะครับเหมือนกับ season มัน shift เลื่อนไปหนึ่งเดือน แล้วช่วงนั้นแดดแรงนะครับ ทำให้แสง ยู วี อุณหภูมิน้ำสูงเอานอกจากที่เราเก็บจากเซ็นเซอร์แล้วเราก็ส่งนักดำน้ำไปถ่ายรูปปะการังภาพรวมนะครับตลอดเวลาที่เรามาทำงานเก็บเป็นอาร์ไคฟ์ไว้นะครับเราสามารถดูได้ว่าย้อนหลังไป แปดปีเนี่ยปะการังมันสภาพรวมเปลี่ยนไปยังไงนะซึ่งเราเห็นด้วยตาเราเห็นแล้วมันแย่ลงเยอะ
ข้อมูลจากการวิจัยก่อนหน้านี้ที่อ่าวขอนแคฝั่งทิศตะวันตกของเกาะราชาใหญ่จนถึงขณะนี้ทีมวิจัยพบว่าแนวปะการังที่เคยป้องกันทรายมีขนาดเล็กลงซึ่งจะส่งผลให้ทรายถูกซัดขึ้นฝั่งสูงขึ้นเมื่อคลื่นลมแรง และหลังจากลงพื้นที่ทำงานวิจัยที่เกาะราชาใหญ่มานานกว่า แปด ปีภายใต้ความร่วมมือและการสนับสนุนจากศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติหรือ NECTEC ขณะนี้ทีมวิจัยได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายทั้งผู้ประกอบการบนเกาะผู้ประกอบการเรือที่สนับสนุนการขนส่งอุปกรณ์สำหรับงานวิจัยโดยมีเป้าหมายเดียวกันคือพยายามหาความรู้แสวงหาแนวทางลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับแนวปะการังที่เกาะราชาใหญ่แห่งนี้เพื่อรักษาพื้นที่ให้มีความยั่งยืนต่อไป